สองต่อหนึ่ง เริ่มขึ้นแล้วอ่ายัง นี่คือภาพกีฬามันๆนะฮะ โอ้พี่แบงค์วิ่งไปแล้ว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 เอ้ยยังไม่ออกอ้าวเจอเจอเลดี้บอยเนเลดี้บอย นานแลนล้มไปแล้วโอ้โห โอ้โห ส่งพลังมากๆครับลูกเบรกเมื่อกี้ ถึงกับต้องยกดีกันเลยทีเดียว นายนายไม่คู่ควรที่อยู่ตรงนี้โอเค ซูมนะฮะซูมซูม โอเค มันไม่ใช่ที่เล่นนะครับทุกคน
เข้าใจสาธิตให้
โอเค เกิดอะไรขึ้นกับการเปิดเพลงเดิมครับ โอเคครับคนถ่ายเมื่อยนิดหน่อยแต่ก็โอเค